อันนี้เป็นคาเฟ่แบบนิวยอร์กคาเฟ่นะครับพลขอเรียกตัวนี้ว่าเป็นชีสเค้กอบแล้วกันนะครับหรือว่า Baked Cheesecake ก่อนอื่นพลมีเนยนะครับซึ่งเนยที่พลใช้เนี่ยใช้อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะครับก็เอาเข้าไมโครเวฟก่อนเลยนะครับละลายเนยวันนี้พลเอาแครกเกอร์คุณภาพดีเนี่ยมาทำเป็นฐานของชีสเค้กนะครับเพราะว่าเวลาเราเจอแครกเกอร์อร่อยๆนะครับ เราไม่ต้องปรุงมากแล้วครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราใช้แครกเกอร์คุณภาพไม่ดีเนี่ยบางทีเราต้องใช้โอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดใส่ทงใส่ถั่วใส่อะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้เนี่ย คุณภาพดีแน่นอนนะครับเราใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ พอแล้วไม่ต้องเป็นละเอียดมากนะฮะ ground nutmeg คุณภาพดีเลยนะฮะนี่ก็ใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเลยเลยแล้วแต่ว่าเราชอบมากชอบน้อยนะครับคนๆให้เขาเข้ากัน อ่ะเนยละลายของผมก็ละลายดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเนยโรยลงไป คนให้เข้ากันครับ คนใส่น้ำตาลทรายนะครับนี่เกล็ดเล็กๆอย่างนี้เลยใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วก็ใส่พิมพ์เค้กแล้วครับ เราจะเกลี่ยเขาให้ทั่วครับแล้วก็กดครับคุณผู้ชมกดให้แน่นๆนะครับคุณมี scraper อย่างนี้นะครับก็ใช้ได้อะ อันนี้ก็เป็นฐานนะฮะเดี๋ยวเรามาทำไอตัวข้างบนที่เป็นเนื้อชีสเค้กจริงๆแล้วครีมชีสเนี่ยมันต้องต้องนิ่มๆนวลๆนิดหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคที่ไม่ยากมากนะฮะคนใช้แรปใส่อย่างนี้นะครับเคาะๆให้มันบางๆเท่าๆกันเหมือนสบู่นะฮะเอาละฮะก้อนออกมาประมาณเท่าสบู่ถูตัวนี่นะครับอันนี้เราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกรัมผมเอาเข้าไมโครเวฟนะครับใช้ไฟอย่าร้อนมากฮะถ้าเผื่อเลือกวัตต์ได้คุณผู้ชมใช้ประมาณหกร้อยวัตต์นะครับเรามีน้ำตาลไอซิ่งที่มีความเนียนละเอียดไม่จับตัวเป็นก้อนไม่ชื้นง่ายที่สำคัญคนย้ำตลอดเวลาเลยนะครับว่าเขามีแป้งแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะเพราะฉะนั้นเรียกว่าบริสุทธิ์จริงๆถ้าใช้น้ำตาลธรรมดาใช่ไหมครับเวลาที่เราผสมเนี่ยเราอาจต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราใช้ไอซิ่งเนี่ยคือมันจะเร็วครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่ต้องคนมากเข้ามาละเอียดอยู่ละอ่ะนิ่มละคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ที่เหลือนะครับท่านผู้ชมก็น้ำตาลไอซิ่งนะครับเราใส่ทั้งหมดแปดสิบกรัมนะครับ ผสมให้เข้ากันครับน้ำตาลกับครีมชีส มาแล้วครับพอเริ่มที่จะเข้ากันดีแล้วนะครับผมใส่อันนี้ลงไปเลยครับอันนี้เป็น sour cream ครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับส่วนประกอบที่เหลือเนี่ยพลใช้แป้งนี่นะครับสี่ช้อนชาแต่เพื่อกันไม่ให้แป้งมันเป็นล้ำมันเป็นลิ่มนะครับใช้ไข่สองฟองนะครับผสมแป้งกับไข่ให้เข้ากันก่อน เอาละครับเห็นไหมครับเราค่อยๆเทลงไปครับคุณผู้ชมผสมให้เข้าๆกันนะครับ เอาละครับส่วนประกอบที่เหลือนะครับก็มีครีมผมใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะครับก็ใส่วานิลาลงไปได้เล็กน้อยนะครับจะใส่มะนาวลงไปด้วยก็ได้นะครับใส่สักประมาณสองช้อนชาหนึ่งช้อนชาเลยก็พอแล้วนะครับแต่พยายามอย่าให้เนื้อของมะนาวลงไปผมกรองนิดหนึ่งนะครับ เตาอบของผมพร้อมแล้วนะครับอยู่ด้านหลังเทใส่ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมฮะเราจะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอยู่ที่สามสิบห้านาทีหลังจากนั้นนะครับพอหน้าเขาสวยแล้วเราลดลงมาที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ ชีสเค้กของผมเสร็จได้ที่แล้วครับคุณผู้ชม ไม่ต้องตกใจกับหน้าตาเขานะครับสีเขาจะเข้มๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวหลังจากที่เราพักไว้จนอุณหภูมิห้องเค้กตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะยุบลงประมาณเศษหนึ่งส่วนสามได้เลยนะครับเพราะว่า สัดส่วนของแป้งสาลีที่มีอยู่เนี่ยมีน้อยมากครับไม่กี่ช้อนโต๊ะเองนะครับหลังจากที่เขายุบลงแล้วเขาเย็นลงแล้วที่อุณหภูมิห้องท่านผู้ชมนำไปแช่เย็นพอเย็นนิดๆก็จะทำให้ชีสเค้กตัดได้ง่ายนะครับแล้วก็พร้อมรับประทานทันทีครับ เอาล่ะนี่ก็เป็น Baked Cheesecake นะครับชีสเค้กอบง่ายๆเนื้อแน่นอร่อยเชียวขนมอีกประเภทหนึ่งที่นิยมเสิร์ฟกันในคาเฟ่นะครับ